มากินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อวานที่ต้มขาหมูไว้บ่สุก บ่แม่นบ่สุกดอก มันบ่เปื่อย ต้มจนว่าฮอดสี่ทุ่มไปปิดแก๊ส เช้ามาเปื่อย กินดีดีอยู่บ้าน กินเมนูมื้อนี้หมดมื้อหมดบ้าน เช้า เที่ยง แล้วก็แลง เหลือส่ำนี้ล่ะ ก็เลยว่าซั้นสิเอามาแห้นดอก ไข่เหลือหลายแต่ว่าเนื้อเหลือส่ำนี้ล่ะ น้ำจิ้ม เห็นบ่ กินบ่ต้องใส่ข้าวเลย ถ้าเนื้อเหลือหลายสิบ่แซ่บ ถ้าเนื้อเหลือประมาณส่ำนี้จั่งสิแซ่บ มันได้ มันได้แห้น มันได้เล็ม หนังเด็กน้อยหลานหลานกินหมดละ เหลือเนื้อไว้ติดกระดูกส่ำนี้ล่ะ ต้มสองขาพอดีพอดี กินเช้ากินเที่ยง เหลือส่ำนี้ตอนแลง กินแบบบ่ต้องให้มันเหลือเลย แมวเกือบแม่นคว่ำพาข้าวพัง เต้นไปเต้นมาอยู่ บักปังปัง เห็นบ่ พู้นเห็นบ่แมว เต้นอยู่หมดมื้อ ฝนตก แบบบ่ต้องรดผักเลย ดีดี ต้มแบบใส่เครื่องพะโล้ สิหอมเครื่องพะโล้จักหน่อย เหลือแต่โครงกระดูกมันสิแฮ่น มันสิแฮ่นแซ่บเดะ สิมันมันเนื้อติดกระดูก พะโล้ขาหมูต้มไว้มื้อวาน มื้อวานกินบ่เปื่อย มื้อนี้เปื่อยดีดี อืม ไข่ไก่ น้ำพะโล้จะออกหวานหวาน เค็มนิดนิด มาเด้อกินข้าว หม้อหนึ่ง เฮ็ดให้มันเหลือน้ำขลุกขลิก น้ำข้นกำลังดี ซุมนี้ล่ะเอามาให้เบิ่ง มื้อวาน แค้นใจหลายต้มบ่เปื่อย กัดก็บ่ขาด มื้อนี้ก็เลย เปื่อยสมใจแซ่บแซ่บ กัดแล้วนุ่มพอดี ผู้ใดนึกถึงเมนูอาหารผู้ใดก็นึกถึง พะโล้ขาหมูเนาะ แต่อันนี้กินแบบบ่ใส่ข้าว ขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชม ไปแล้ว ขอบคุณ ล้างมือก่อน